วันนี้คั่ว Black Honey Light กับ Black Honey Medium จ้ะ มีความยากในการคั่วไหม มีเพราะว่ามันเป็นกาแฟคนละระดับการคั่ว Black Honey Light คือคั่วอ่อน ส่วน Black Honey Medium คือคั่วกลาง ความยากอยู่ตรงที่ว่าเราจะทำยังไงให้ character กาแฟตัวเดียวกัน แต่ว่าออกมาแตกต่างกัน แต่ที่สำคัญคือต้องน่ากิน แล้วเวลาที่เราคั่วน้ำตาลเจอไฟ เราจะใช้เทคนิคไฟยังไงที่ให้คั่วออกมาแล้วอร่อย ถ้าเป็น Black Honey Light ก็จะต้องคั่วออกมาแล้วก็มีหวาน มีกลิ่นหอมของน้ำผึ้ง แล้วก็รสเปรี้ยวที่สดชื่น ส่วนถ้าเป็น Black Honey Medium เนี่ย จะคั่วออกมาให้ยังไง เป็นโทนคั่วกลางที่ดื่มแล้วสดชื่น และยังมีกลิ่น fruity หลงเหลืออยู่ ช็อปกันได้เลยนะคะ รับรองถูกใจแน่ค่ะ